สวัสดีค่ะ พบกับ
โค้ช เพ
Close Friends React โอเค
ลี
วันนี้ยังไง
วันนี้เราจะมา React อะไรกันคะ
BABYMONSTER ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
DRIP
อ่า
อ่า
ก่อนไป React เดี๋ยวเรามาแนะนำสมาชิกกันก่อน
น้ำฝนค่ะ
มิวค่ะ
อายค่ะ
เป็นยังไง เอ็ม วี เพลงนี้
ยังไม่ได้ดู
เห็นอะไรมาก่อนไหม
เออ
อยู่
เห็นอะไรมาก่อนไหม
เห็นแวบๆหน้าปก
เออ เห็นชุดแบบแวบๆมีความแบบสีสันอะไรอ่ย่างนี้
ใช จีจาด
อ๋อ
ใช่
นี่ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเลยเลยเลยไม่มีข้อมูล ไม่แน่ใจว่า
แล้วเพลงเพลงที่เขาปล่อยมา
ก่อนหน้านี้
ใช
ก่อนหน้านี้เหร่อ
ชื่อเพลงอะไร
ดูเหมือนเหมือนเห็นเออ
อ่าคีแคก
เออแต่เพลงนั้นดูออกแนวเท่ๆแบบฮิปฮอปจ๋าเลย
ใช่ ใช่
อ่า
ถ้าดูถ้าจำไม่ผิด
โอ้ยแต่เห็นเขาเขาพูดมาว่าเพลงนี้คือแบบถ้าฟังแล้วต้องเต้น
อื
เดี๋ยวน้ำฝนลุกขึ้นเต้น
ใช่
ม
เลยวะ
ไม่เอา
แต่จะเป็นแนวฮิปฮอปเหมือนกันไหม
คิดว่านะ ไม่แน่ใจนะอ่านมาแค่นั้น ใช่อะ
เป็นคนไทยอันกี่บรรทัด
เป็นคนไทยค่ะ อ่านแค่บรรทัดเดียว
นะ
เขามีชื่อด้อมยัง
โอเค
มอนตี้มั้ง
มอนตี้เออ
อ่ะคุยก่อนก็ได้
ถูกเปล่าพูดไปเถอะ
ถูกมอนตี้
ไม่ถูกเดี๋ยวเขาก็มา educate
เป็นสแตนไวจี
ใช
เออ่ น้ำฝนเมนใครคะ
ชอบลูกะค่ะ
เออ อันนี้มีเมนไหมคะพี่ไอมีเมนไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ายังไม่มี
แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามตัววง
อืม
อืม แต่ก็แบบฟังเพลงอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่ก็ ใช่ใช่
แล้วพี่อยู่เมนใครคะ
เมนอาสา
อ่าญี่ปุ่น
แต่ไม่เคยปักเมนเมนแรปเลย ก็มีวงนี้ที่แบบโดนอะแบบเมนแรปโดน
โดนอะ
ปล่อยมาเมื่อ
สิบเอ็ดโมง ตอนนี้กี่โมง
สิบเอ็ดตอนนี้กี่โมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงจะสี่สิบแล้วกี่วิวแล้วอะ
หกแสน
แสน
โอ้
โอเคโอเค
ว้าว เริ่ม
ชมพูชมใจนะ
นี่ใคร
ชิกิตา
ว้าว
เสียงคือแบบรู้เลยว่าใคร
เออเออแต่ไอยอนเสียง
สวยอ่ะ
ใช่ไหม
คือรู้เลยว่าใครถูกค่ะ
<laughs>
ว้าว
สวยมากอุ้ยย้อมผมนี่
แต่ทรงนี้สวยนะหมายถึงว่าทรงทรงน้องอาสามเกีย
อุ้ย
ว้าว
สวยมาก
เฮ้ยเรามีทำผมแบบนี้น่ารัก
อุ้ยอันนี้น่ารัก
นี่ไงอันนี้ไงที่เห็นในปก
เอาไปน้ำฝน
เออ
สู้เลยเหรอ
รู้แล้วทำไมต้องเต้น
เออ อุ้ย
อุ๊ยเดือดนะ
ว้า เหมือนไอ้ตัวนั้นเลยที่ใส่หมวกในปี
ตัวไหนนะ
อะไรเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
feel เหมือน
อุ้ยน้องโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
น้องแพรก็สวยแบบติดแกม สวยแบบ
ว้าว
เสียงน้องมีเอกลักษณ์จริง
ผมสั้นเหรอ
เออ
อุ้ยรอท่อนหลังแล้ว
อืม
ว้าว
โอ้โห นี่ไงนี่ไงเห็นอันนี้อุ้ย
ว้าวสีผมสวยมาก ว้าว
ชาม
อายอนแน่นอน
สูงมาก
ไม่ลอยขึ้นไปสูงมากเมื่อกี้นะ
ลอยจนหัวมีคนหลังกล้องหัวโขกอะ
เป็นไงเป็นไงคะ
ดีชอบอุ้ยเขิน
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกไง
แต่งตัวเลิศมากรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบ ฟังแล้วต้องเต้นอะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ใช่ ดีมากแล้วแบบทุกคนแบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนแบบสไตล์กันไปหมดเลยทั้งสีผมทั้งทรงผมอะไรเงี้ย
อือหือ
feel เหมือน ทเวนตี้วัน สมัยก่อนเลยอะ
เกิดไม่ทัน
อันนี้
หนูเป็นน้องพี่นะคะ
จริง อันนี้จริงหรือเค้กต้องถามว่าอันนี้จริงหรือเค้ก
ไม่แบบแนวนั้น ใช่ สนุกอ่ะ อ่ะพี่หมิวรู้สึกยังไง
เห็นเลยเออ ก็คือเมื่อกี้แบบว่า รู้สึกเหมือนเราเราโมเดลดูอะไม่ เขาเรียกอะไรโฟกัสอะอยากดูอีกอะไรเงี้ยต้องดูอีกหลายๆรอบรู้สึกมันมีเขาน่าจะซอ
ไม่ เออ อืม
ซ่อนซ่อน
อืม
อะไรสักอย่างแบบ
อะไรสักอย่างแต่อันนี้แบบ
แบบ พวก
ไม่ได้ดู story เลยอะหมายถึงว่าสตอ
เออเออใช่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 
เหมือนเหมือนเห็นแบบ ส่วนใหญ่โฟกัสที่ beauty shot
เออ
แบบแต่ละคนคือแบบสวยก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ดูแบบ
ใช่ใช่
story ของ
หลุดโฟกัส
เอ็ม วีเท่าไหร่เออ
เออ
หลุดโฟกัสของความสวยของทุกคน
ว่าเขาเล่าอะไร มีใครรู้ไหม
แล้วก็แบบพวกเทปพวกเทปอะไรเงี้ยเห็นถ่ายบ่อยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นกิมมิคของเพลงหรือเปล่า
อ๋อ ก็แบบอัลบั้ม
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าในอัลบั้มอ่ะมีมีเทปเนี่ยก็น่าจะน่าจะดีนะ
เก๋เนาะ
อืม
เออ
แต่ไม่รู้มีไหมนะ
อืม
หรือเป็นแบบพวงกุญแจจิ๋วๆจริงเก๋
เออ อะไรอย่างงั้น
ไอไอรู้สึกไงไอรู้สึกไง
ใช่เหรอจังหวะเพลงสนุกดีก็แนวสไตล์ วาย จี
อืม
ในความรู้สึกส่วนตัว
ๆอืม
เออก็ไม่หลุดแต่ก็แบบ
อุ้ย แย่มาก
ทุกคนเหมือนได้โชว์หมายถึงว่าแรปก็ได้โชว์ท่อนแรปของตัวเองแบบโชว์ทักษะ
อืม
แบบ vocal ก็แบบโชว์ vocal ได้เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม และที่สำคัญคือทุกคนสวยมาก
เออ
สวยจริง
แล้วน้องหมิวล่ะสมกับที่เราคอยไหม
สมช่ำเลย
<laughs> อุ้ยแล้วอาสาคือสวยมากแบบสีผมสีน้ำเงินตัดผมด้วยรามีด้วย
อ่า
คือดี
ซีนที่ชอบ
คือเล่าอะไรอ่ะ
คือเล่าอะไรใช่ไหม
ซีนที่ชอบ
เออเราเรามาดูก่อนไหมว่าเล่าอะไร
แต่ แต่เนี่ยเนี่ยคิดว่า
เหมือนเหมือนตอนแรก
ไม่เล่าอะไร
ไม่เล่าอะไรอ่ะ
ก็ไอจีก็ไม่เล่าอะไรแล้ว
หรอ เอาเปิดมาด้วยเทป
เราเขาก็มี story
อ๋อเอ้ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
เขาเปิด
เหมือนแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยไง
เขาเปิดมาด้วยเทป
อ๋อ
แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งฟังเพลงอย่างเงี้ยหยิบเทปขึ้นมา
เออ
ฟังเพลงแล้วอันนี้อะไรอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็ร้องเลย
แล้วก็
ไม่อันนี้รถขนเพลงปะเนี่ย
เออแล้วขนเพลง
อ๋อแล้วรถขนเทปไง
แล้วขนอัลบั้ม
เออ
เออ
แล้วเนี่ย
แล้วก็มีฉากที่แบบน่าจะเนี่ยประกาศ
เติมแก๊ส
something สักอย่าง
เหมือนเหมือนรถอันนั้นปะ
รถแห่อะ
เออรถเท
รถแห่
แต่สุดท้ายเหมือนเป็นปาร์ตี้เหรอ
น่าจะ
feel เหมือนปาร์ตี้ เหมือนแบบเหมือนแก๊งแข่งรถที่เขาไปรวมตัวกันแล้วก็จะมีแบบ
น่าจะ อ่า
ล้อมวงกันมีคนเต้นตรงกลางคือไม่รู้ว่าจะอธิบายไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะใช่ feel นั้นอ่ะ
เออ
เหมือนไปสนามแข่งเงี้ยหรอแล้วก็มีคนแบบ
ฟาสไหมเออฟาส
เออ
เออ
ฟาสเดอะฟิว
ฟาสแบบ
feel นั้นแล้วก็แบบผู้หญิงเหมือนโชว์อะไรอยู่อะไรเงี้ย
ใครรู้ก็มาบอก
ใครรู้ก็มาบอกเราก็ไม่รู้
เพราะเราไม่รู้ <laughs> ที่พูดมาคือไปเรื่อยหมดเลย
ใช่พูดไปเรื่อยค่ะ วิเคราะห์แบบจินตนาการ
ก็คือผลิตเพลงป่ะ
เก๋เนาะ น่าจะใช่
เออ
มีซีนซีนไหนที่ชอบน้ำฝนชอบซีนไหน
ชอบภาษาแล้วบ้า <laughs> คือแบบ
อาศัยซีนไหน
คือคือแบบเนี่ย
<laughs> ก็จะเปลี่ยนเมนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยน
ซีนผู้ประกาศเนี่ยนะ
ใช่คือแบบคือแบบ
เออ
มันมันเป็นฉากที่เห็นเขาทำผมอะสีผมแล้วก็ตัดผมแล้วก็แบบเชี่ย
อืม
แต่ดูเปลี่ยนไปนะหมายถึงว่าผมสั้นแล้วก็แบบ
ดีมากเออ ดีมาก คือแบบโคตรเท่อะ
เออ
คือมันแบบมันเท่อะ เหมือนแบบตอนแรกๆมันเป็นแบบเหมือนช็อตทั่วๆไปแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นเหมือนผู้ประกาศข่าวแล้วก็แรปอย่างเงี้ยคือก็เลยชอบซีนนี้เพราะว่ามันเท่อะ
อ่า แบบมันสับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันสับอะ สับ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 
แต่แต่ตอนท่อนอาสาที่ประกาศข่าวตอนแรกนึกว่าอันเนี้ยคิงคองเว้ย
ไม่
<laughs> หลอนหลอนแบบ
โอ้ย
มา feel แบบประกาศข่าวเหมือนกัน พี่พี่ไอชอบซีนไหน
เออก็จริง
ซีนไหนเหรอ เหมือนตอนเนี้ยยังไม่มีซีนไหนติดหมายถึงว่าติดตาขึ้นมาแต่ซีน
อืม
อืม
ที่แบบชอบตอนนี้คือเสียงที่อายอนขึ้นอ่ะหมายถึงว่า
อ่า อายอนบินเหรอ
เออใช่อายอนบิน เพราะว่าแต่จำไม่ได้นะว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่แบบเสียงมันติดอยู่ในหัวอะไรเงี้ย
จริง เหมือนเราโฟกัสเสียงมากกว่าภาพอีกอะ
เออ
อืม
ทุกคนสวยมากเลยอะ
ใช่เหมือนแบบโตขึ้นมาก
ใช่
โลล่าด้วยนี่ไงน้องบินขึ้นไป
น้องบิน
อ๋อคือซีนนี้ใช่ไหมซีนบิน
ใช่ ก็แบบยิ่งสูงก็คือบินสูงไปอีก
เหาะ
เออจะหลุดโลกแล้วน้อง
เออ
ว้า
อันนี้เสียงหรืออะไร
มันดี เขาถ่ายที่ปั๊มเหมือนแบบเป็นฉากปั๊มขึ้นมาเท่ๆเนาะ ปั๊มน้ำมัน
อืม
หรือปั๊มแก๊สวะ
ความแก๊ส
ใช่ ดีค่ะ
ดีจงดีเจนี่ก็เหมือนกัน แบบว่าดูน่าจะ ไม่มีซีนที่ ติดตาขนาดนั้นแต่ว่า เพราะว่ามัวแต่โฟกัสทุกคน
เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นอะเออเราเหมือนฟัง
เออเออ เราแบบ คนคนมันดึง
ใช่ใช่
แต่มี ท่อนไหนนะ
แต่ชอบท่าเต้นนะ
ที่เป็น
สะบัดหัว
น้องโลล่ารู้สึกว่าน้องโตขึ้นมากเลย
อ๋อที่
ก็จะออกมาตอนแรกเลยไหมนะ
เกือบเกือบกลางกลางๆปะ
แบบว้าวลุคแบบดูโตอะ
ว้าว ที่มันเป็นเหมือนฉากเดินข้างตึกสักอย่าง ไม่นะ เลยยังนะ
นี่เหรอเออน้องอยู่กับรถปะแล้วก็ขึ้น
อ่า ภาพนี้สวยอะ
เออ ใช่
อุ้ย
ดูดูแบบ
แต่ ช็อตเมื่อกี้เหมือน
ดูโตอะ
อุ้ยสวยเนาะ
โครงหน้าน้องเหมือน มาเบลเลย แบบยิ้มน่ารักน่ารัก
อืม
อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ยสวย
<laughs> มีแต่คำว่าสวยค่ะ เอ็ม วีนี้
ใช่ใช่ใช่ เออ
โอ้ยไม่มีใครพูดถึง
อะไรนะ
<laughs> เว้ยน้ ง
คือ น้องสวยน้องเก่งอยู่แล้วไม่รู้จะพูดเออ
เว้ยแต่มาตอนแรกอ่ะ
ก็เปิดเปิดมาด้วยชิกิต้า
เออแต่ไม่ แต่ตอนแรกอ่ะมองแบบไกลๆอ่ะไม่นึกว่าเป็นน้อง
อ่า
ใช่ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าเป็นชิกิต้าเหมือนกัน
แต่นี้ว่าดีนะ
สวยอ่ะ
รู้สึกแบบ ลงอ่ะ
อืม
อืม
ปั่นวิว
จริง อาสาสวยมากเลย เอ็ม วี เนี่ย
ใช่แต่ชอบอาสาผมดำ
เอา
เอา
แต่ผมนี้ก็เก๋ไปอีกแบบ
ก็ใช่
ผมน้ำเงิน
นี่นี่อันนี้เหมือนบาร์บี้เลย
จริง
โอ้เนาะ น้องแพร
เป็นไงคะภาพรวม เอ็ม วี
อุ้ยทำไมหนูเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งใจเลย
เป็นไงคะภาพรวม เอ็ม วี
สวยทุกคนสวย beauty shot เยอะ
อื ม
แบบสะใจสำหรับแฟนๆอะไรอย่างงี้
ก็จริง
ก็จริงโอเคก็จริง
จริงแบบว่า ค่อนข้างที่จะยังไงล่ะ ลงที่คนอะเอาลงที่คนเยอะมากเพราะว่าพวกฉากอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออลงที่คน
ยิ่งใหญ่อลังการหรือมันอาจจะยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่ามันไม่ได้ดึง เราขนาดนั้นเพราะว่าที่ตัวคนอะมันดึงสายตาเรามากกว่า
อ่า ใช
อืม่อืม
ก็ดีนะเพลงก็แบบน่าจะฟังได้เรื่อยๆเลย
อืม
ใช่แต่แต่แอบอยากอยากเห็นท่าเต้นแบบเต็มๆเหมือนกันนะชอบเพราะว่า
อ๋อน่าจะปล่อยเนาะ
โอ้ถ้าต้องถ้าถ้าถ้าเต้นมันน่าจะแบบมันน่าจะเลิศอ่ะคนน่าจะเอาไปเต้นตามกันได้เยอะพอสมควร
ถ้าแบบ
ไอ้ถ้าแบบ มัน
<laughs>
มันเหวี่ยงโลกแตกอ่ะโอ้
เดี๋ยวจะเห็นคนในออฟฟิศสักคนทำ
มันแบบ
น้ำฝนเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวทำ
พี่หลิว
challenge
วายนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ยังไงคะอืมก็เดี๋ยว น้อง เขาน่าจะลงเพลงวันนี้เนาะ น่าจะปล่อยไปแล้ว
ใช่น่าจะเข้าทุกแพลตฟอร์มแล้ววันนี้ อุ้ยแล้วก็อย่าลืมไป
เขามีกี่เพลงนะ
ฟังเพลงแบบ เขาเรียกอะไรนะเพลงในอัลบั้มอันอื่นด้วย
ใช่ ใช่
อุ้ยเราเรายังไม่ได้ฟังเพลงอันนั้นเลย อะไรนะ
อะไรอ่ะอันที่เป็นที่ลูกะกับอาสาร้องด้วยกันก็คือเหมือนก่อนหน้านี้เขามีปล่อยปล่อยให้ฟัง
ใช่ ปล่อยแบบเป็นท่อนๆมาให้ฟังแบบอ่าใช่
เออ spoil แต่ละเพลง แล้วก็คือรู้สึกว่าเพลงนั้นอ่ะน่าจะโดนแบบโดน
อืม ใช่ที่มีคนไทยวันเดอร์เฟมกับ
เออใช่ร่วมทำด้วย
อ่าใช่ ด้วยทำด้วยกับพี่เว
โอ้ยอยากฟัง
ฟังฟังไหมคะ
ฟังได้ไหม
ลองดิ
ก็ฝากมอนตี้หรือว่าแฟนคลับวงอื่นๆมาชม เอ็ม วี ของ BABYMONSTER DRIP ได้นะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ เพลงดีมาก เอาไปเต้นตามกันด้วย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงในอัลบั้มก็
ใช่
อยากให้ลองเข้าไปฟังกันคิดว่าเพลงน่าจะ
เพลงดีไม่แพ้กัน
น่าจะโดนใช่หลายๆเพลง
ค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
อันนี้เป็นเครดิตได้ ตัดเครดิต
โอ้ยลิ้นพันโอเคโอ้ย
อ่ะ
ค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง
Close Friend Official
Close Friends Official ด้วยนะคะ อย่าอย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กระตาย
แต่งแบบกวนๆนิดหน่อย
จริง เหมือนเด็กดื้ออะ
Listen. A B C D E F G. What you know and what we see. Ding dong, ding dong. I swear I'm singing King Kong. Head bouncing like a ping pong. We popping out, it's on. Ding dong, ding dong. I swear I'm singing King Kong. おはようございます。 Are you ready for this? Look at me. My name is かわいい I think I might be dreaming. Looking for a fun time. 皆さんようこそ Coco Baby Monster. 一二 Look at me. My name is Asa and I'm desu. I woke up in Tokyo, Tokyo, Tokyo. I woke up in Tokyo. I'm like, uh uh oh. I woke up in Tokyo, Tokyo, Tokyo. I woke up in Tokyo. This be loco. Arigato, rock and roll, rock and roll, rock and roll. Everybody rock and roll. Lost in Tokyo.
เบสหรือคือเพลงเพลงเด็กใช่ป่ะ
เพลงเพลงเด็กอ่ะ
เออ
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะเออเออเอออ๋อหนูมารีเออหนูมารีเป็นลูกแมวเหมียว
เออ
Get you some, get 'em one by one. Pew pew, we pulling up cool cool, deliver that go cool.
พิวพิว
Kamehameha, Kamehameha, Kamehameha. Yakiniku in pajamas, Yamaguchi go bananas. No, you don't want a drama. Cross fingers 領域展開。 I woke up in Tokyo, Tokyo, Tokyo. I woke up in Tokyo. I'm like, uh uh oh. I woke up in Tokyo, Tokyo, Tokyo.
ก็คือร้องได้เลย
จริง
เออใช่ลองได้เลยเพราะว่า
เออแบบ ร้องเป็นคำง่ายๆกล่อมเด็กได้ปะ
ไม่น่าได้นะ
ว้า ว้ายน่ารัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรปขนาดนั้นนะ
ใช
มัน feel แบบฮิปฮอ่ปฮิปฮอปเรื่อยๆมากกว่า ใช่
โดนโดนก็มีเพลง
ก็นึกถึงวันเดอร์เฟรมอยู่
ก็คือรู้เลยว่าเป็นแบบเพลงที่เขาแบบแนวเขาอะ
ขอโทษ
อืม
กวนๆดนตรีกวนๆ
ใช่